สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูปลาจระเข้นะคะ ปลาจระเข้น้ำจืดหรือ alligator นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะเนี่ย ประมาณ สัก เกือบ10 โลอยู่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ เขาจับได้นักตกปลาจับได้นะคือตกปลาได้ที่หนองแด ใกล้ๆกับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีนะคะ เนี่ยน่ากลัวมากนะคะปลาพวกนี้เป็นปลาต่างถิ่นนะคะ เขาเหมือนจระเข้เขาเรียกปลาจระเข้นะคะ พวกนี้เป็นปลาต่างถิ่นทีนี้พอมาอยู่เนี่ย นะ พอมาอยู่ในแหล่งน้ำจืดเนี่ย เขาก็จะกินปลา พื้นบ้านนะคะหรือปลาประจำถิ่นเรานะคะ เพราะเขาเป็นพวกปลากินเนื้อนะคะเป็นปลากินเนื้อ เนี่ยตัวมันเริ่มเลยเนี่ยนะคะ ทีนี้นักตกปลาเขาตกได้เขาก็เลยเอามาให้วิทยาลัยเกษตรนะ ดูสิคะดูสิคะ เนี่ย นะ เริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะซื้อมาเลี้ยง ในปลาตู้นะคะเป็นปลาตู้ว่างั้นเถอะตัวเล็กๆน่ารักนะคะแต่พอโตแล้วมันไม่น่ารักแล้วสิคะมันโตคับตู้ แล้วทีนี้มันกินเก่งด้วยนะคะ มันกินเก่งมาก พอโตคับตู้นี่เขาก็ไม่สามารถจะซื้อตู้ได้ละใช่ไหมฮะเขาก็เลยมาปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติแต่เขาหารู้ไหมว่า พอมาปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย มันจะมาทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะปลาในท้องถิ่นปลาประจำถิ่นอย่างเงี้ยก็จะถูกมันทำลายนะคะ ถูกทำร้ายนะ กินถึงแก่ชีวิตนะคะแล้วมันก็จะหมดไปนะปลา ประจำถิ่นหรือปลาท้องถิ่นเราก็จะหมดไปนะคะก็เหลือแต่ปลาพวกนี้เห็นไหมคะ เนี่ยประมาณเกือบ10 โลนะคะ ดูสิคะเนี่ยน่ากลัวมากนะคะ เพราะนั้นใครมีก็ <laughs> ให้ทำยังไงล่ะฮะ คืออย่าซื้อมาเลี้ยงไว้ง่ายนะคะพอเลี้ยงไม่ได้ก็จะลงหนองแดลง หนองน้ำสาธารณะนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีฟันที่แข็งแรงด้วยนะคะ เนี่ยเพราะเขาเป็นปลากินเนื้อไงคะ เพราะนั้นก็อย่าเลี้ยงเลยดีกว่านะคะอย่าซื้อมาเลี้ยงเลยมันเป็นปลาต่างประเทศนะคะ เขาเรียกปลาจระเข้น้ำจืดนะคะ นี่ฮะ เนี่ย ดูเนี่ยเขาเหมือนจระเข้นะปากเขาเหมือนจระเข้เห็นไหมคะ เพราะนั้นก็พยายามอย่าซื้อมาเลี้ยงนะคะถ้าซื้อมาเลี้ยงแล้วตัวเองเลี้ยงไม่ได้ก็มีปัญหาจะฆ่ามันก็ กลัวบาปนะฮะ เสียดายก็เลยมาปล่อยสู่แหล่งน้ำพอมาปล่อยสู่แหล่งน้ำเขาจะกิน ปลาธรรมชาติเรานะคะปลาท้องถิ่นเรานะเหมือนปลาดุกรัสเซียเนี่ยหรือปลาดุกเทศเนี้ยอันนี้ก็กินนะคะ ถ้าเราปล่อยร่วมกับปลาเหมือนแต่ ปล่อยร่วมกับปลาชนิดอื่นอ่ะนะฮะ เขาก็จะกินปลาชนิดอื่นนะคะ แล้วเขาก็อ้วนเอาอ้วนเอาแม้แต่พวกเดียวกันเขาก็ยังกินนะคะ ถ้าตัว เล็กๆเนี่ยเท่ากับเป็นอาหารให้เขาเลยนะปลาซักเกอร์เนี่ยฮะ ปลาลูกเทศนะหรือลูกรัสเซียเนี่ยหรือปลาจระเข้เนี่ยนะ เนี่ย พฤติกรรมเขาดุร้ายนะคะเพราะปลากินเนื้อเขาจะดุร้ายมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ